ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้จัดให้จุกจุกบอลลีกกัน สิบ เริ่มต้นกันที่คู่ดึกสุดของพรีเมียร์ลีกเวสต์แฮมเปิดบ้านเจออาร์เซนอลลอนดอนดาร์บี้เตะกันเที่ยงคืนครึ่ง ถ้าดูจากผลงานเวสต์แฮมเริ่มดูดีขึ้น สอง เกมหลังไม่แพ้มีเสมอเอเวอร์ตันแล้วก็บุกไปชนะนิวคาสเซิลได้ สองศูนย์ แต่มาเจอกับอาร์เซนอลณชั่วโมงนี้ที่ขุมกำลังเริ่มกลับมา full team เกมรุกเริ่มดุดัน เชื่อว่าเวนก็ยังมองว่าวันนี้เวสต์แฮมเป็นรอง เชื่อว่าอาร์เซนอลจะบุกชนะได้ไม่ สองหนึ่ง ก็ สามหนึ่ง คู่ต่อมาคริสตัล พาเลซเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลนัดที่แล้วทีมเยือนนิวคาสเซิลพลาดท่าแพ้คาบ้านให้เวสต์แฮมมา สองศูนย์ เชื่อว่าวันนี้น่าจะเน้นเพื่อให้ได้ สาม แต้ม อีกทั้งเจ้าบ้านอย่างพาเลซฟอร์มยังไม่ค่อยคงที่เล่นในบ้านยังไม่ค่อยปังช็อตเด็ดให้นิวคาสเซิลบุกชนะ สองหนึ่ง คู่ต่อมาฟอเรสต์เปิดบ้านเจออิปสวิชทาวน์หลังจากที่อิปสวิชไม่แพ้ใครใน สาม เกมพรีเมียร์ลีกดูทรงบอลแล้วค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งต่างจากฟอเรสต์แพ้มา สอง เกมติดช็อตเด็ดมองว่าคู่นี้อาจแบ่งแต้มน่าจะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง คู่ต่อมาเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอเลสเตอร์กุนซือใหม่ของเลสเตอร์นำโดยลุดฟานเนสโตรอยเชื่อว่าบอลเปลี่ยนโค้ชน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นแต่ด้วยความที่เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยในซีซั่นนี้เชื่อว่าอย่างเก่งน่าจะยันเสมอได้ สองสอง คู่ต่อมาวูฟเปิดบ้านเจอบอร์นมัธผลงานของวูฟดีขึ้นเรื่อยๆ สี่ เกมหลังสุดไม่แพ้ชนะไป สอง เสมอ สอง ส่วนบอร์นมัธเองผลงาน สอง เกมหลังสุดแพ้แพ้เบรนท์ฟอร์ดและไบรตันเชื่อว่าเกมนี้น่าจะต้องเน้นแบบสุดๆแต่ถ้าดูขุมกำลังแล้วคู่นี้สูสีถ้าไม่แบ่งแต้มเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็อาจจะเป็นบอร์นมัธบุกชนะได้ สองหนึ่ง คู่ต่อมาบุนเดสลีกายูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านเจอเลเวอร์คูเซนผลงานเกมรุกของเลเวอร์ช่วงนี้ดุดันเหลือเกิน สอง เกมหลังสุดซัดไป ห้า ประตูแต่ยูนิโอนเบอร์ลินเล่นในบ้าน หก เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยในทุกรายการเชื่อว่าเกมนี้เลเวอร์ที่มีโปรแกรมเตะถี่กว่าอาจจะเน้นแค่ผลการแข่งขันไม่เน้นสกอร์คู่นี้น่าจะมีประตูให้ดูน้อยและคิดว่าน่าจะบุกเฉือนยูนิโอนเบอร์ลินได้ หนึ่งศูนย์ คู่ต่อมาดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอบาเยิร์นมิวนิกบิ๊กแมตช์ของบุนเดสลีกาวันนี้ถ้าดูจากผลงานดูดีกันทั้งคู่แต่บาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าเกมรุกนอกจากจะดุดันแล้วเกมรับยังคงแข็งแกร่งเพราะว่า หก เกมหลังสุดทุกรายการเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดแต่วันนี้ต้องมาเจอกับดอร์ทมุนด์คู่ปรับคนสำคัญเชื่อว่าดอร์ทมุนด์มีอย่างน้อยน่าจะยิงได้สักลูกและสกอร์น่าจะจบที่บาเยิร์นบุกชนะ สองหนึ่ง คู่ต่อมา เอซีมิลานเปิดบ้านเจอเอมโปลี เอซีมิลานมีโปรแกรมเตะที่ถี่กว่าส่วนเอมโปลีก็มีเกมรับที่เหนียวแน่นวันนี้เจ้าบ้านดูได้เปรียบแต่อาจจะทำได้แค่เฉือนด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ คู่ต่อมาบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอลาสพามัสผลงานของบาร์เซโลนาดีอย่างต่อเนื่องเล่นในบ้าน เก้า นัดหลังสุดชนะรวดทุกเกมแล้วถ้าดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดยิงไม่ต่ำกว่า สาม ลูกทุกนัดต้องเจอกับลาสพามัสที่ผลงานเดี๋ยวผีเข้าเดี๋ยวผีออกวันนี้มองว่าบาร์ซ่าน่าจะชนะได้ไม่ สอง ก็ สามศูนย์ คู่สุดท้ายบายาโดลิดเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดสถิติ head to head ห้า นัดหลังสุดแอตมาดริดคมมิดเลยชนะทั้งหมดแล้วด้วยฟอร์มที่กำลังดี หก เกมหลังสุดแอตมาดริดชนะทุกเกมเชื่อว่าวันนี้จะบุกเก็บ สาม แต้มได้ช็อตเด็ดให้แอตมาดริดบุกเฉือนชนะ สองหนึ่ง จัดไป